เว้า เว้า เอา ผู้ใด ผู้ใดมาเว้าแน่กัน เอาเว้ากันน่ะ เออ ผู้ใดล่ะลูกหลาน ผู้ใดโทรมาเว้า เว้ากัน เว้าก่อนว่าอีหล่าไปตลาด เออ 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 ไปฟังลำบ่ โอ้ย ชวนกันไปฟังลำติ โอ้ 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 ทางนี้ก็เว้า เพราะทางนี้ โอ้ย ฟัง ฟัง ว่าไปลูกหลา ชวนกันไปฟังลำบ่ เอา เว้ากันน่ะ ไปบ่พะนะ เอาโทรศัพท์มาไป โทรศัพท์ เอาโทร โอ้ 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 เออ เออ โอเค เออ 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 แม่มึงนี่ โหล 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 เอา โทร โทรเว้ากันกันน่ะ อันชวนกัน อะโหล เออ เออ อาร์ตอยู่ไส อาร์ต พ่อกับแม่อยู่ไสจ้า เออ เออ พ่อกับแม่อยู่ไส เออ เอาโทร มีคนโทรเข้าบ่ รับแล้ว รับโทรศัพท์เนี่ย รับโทรศัพท์หน่อยลูก รับโทรศัพท์หน่อย ฮัลโหล ขอสายใครคะ ฮัลโหลค่ะ ขอสายใครคะ
พุ่นไปเว้าโทรศัพท์พุ่นด้านนอกพุ่น ยายเข้ามาในนี้ ยายสิค้นหา เออ โอ้ย ไปพุ่น ไปพุ่น ยายสิค้นหาแนวชาร์จรถ พุ่นออกไปพุ่นหายายแตน
ใครอะ ใคร พ่อมาแล้วเหรอ อุ้ย พ่อมาแล้วนั่น เออ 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 โทรศัพท์ใส่หูอยู่พ่อ <laughs> เฮ็ดปากงับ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  เออ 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 เว้านำพ่อดินั่น เออ โอ้ย คิดถึง <laughs> เว้าเป็นหลายหลานข่อยก็ได้ เออ คิดถึง เออ คิดถึงพ่อ พูดใหม่สิ พ่อคิดถึงไหม คิดถึงหนูไหม อ๋อ พ่อ โอ้ย คนผู้นี้เอามาใส่บัดนี้เปื้อน คิดถึง โอ้ย ได้ผู้ละเคียงแล้วเด้อ เจ้าเบิ่งเอาบัดนี้โทรศัพท์ พี่น้องเอ้ย เอา คิดถึง อีหล่าโทรหาพ่อดูน้องเพชร น้องเพชรโทรหาพ่อหน่อยลูก โทรหาพ่อหน่อย น้องเพชร น้องเพชรใช้เครื่องนั้นแหละโทร จ้า เพชร บอกแม่สิผีอยู่ไหน
เอาแม่ไปนำได้นี่ หรือว่าแม่ไปนำน้องมา โอ้
ไหน ไหน โทรหาพ่อยังลูก โทร นู่น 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 เครื่องนู้นมาแล้วนั่น อ่ะ ไป ไป ไปโทรหาพ่อเลย พ่อคิดถึงไหม พ่อถาม คิดถึง
คิดถึง
คิด เออ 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 โอ้ ไปฟ้อน เออ เขาจะไปฟ้อน เอ้า เครื่องนี้มาอีกแล้ว
เอาแค่นี้นะ แม่เข้าห้องน้ำก่อน
จ้า แม่ จ้าก่อนลูก จ้าก่อน เดี๋ยวโทรหานะ
จ้า
One two <laughs> one two three เออ พุทธี โอ้ย one two three เพิ่นว่า เอา one two three เอา one two three โอ้ย เอา one two three ชนกันแน่นอน เอ้ย one two three ว้าว นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ